น้องปังเลเวล1 standard นะคะ ข้อที่1 13ตรงจุดกึ่งกลางครับ13ลด5ลด5พอไหมดูก่อน ถ้าไม่พอเดินหน้าหัก10เลย แล้วกลับมาใส่เพื่อนของ5คือ5ต่อไปลด5เซต0ตอบครับ ถูกต้องมือซ้ายจับลูกคิดไว้ด้วยนะ ต่อไปข้อต่อไปเตรียมตัว11 3นิ้วค้างไว้ด้วยนะครับ ลด5เซต0ตอบครับ เซต0ตอบ9ถูกต้อง ต่อไปเตรียมตัว14ลด5ลด1เซต0ตอบครับ8ถูกต้องข้อต่อไปเตรียมตัว21 3ลด5เซต0ตอบครับ ถูกต้องครับ เก่งมากครับ